ถ้าคุณอยากผอม ห้าถึงสิบ กิโลแล้วหายจากโรคความดัน โรคเบาหวาน แล้วก็โรคอ้วนลงพุงนะครับ นี่คืออาหารเช้าที่คุณห้ามกินเด็ดขาดเลย ถ้าคุณอยากผอม หรือถ้าคุณอ้วนแล้วคุณเป็นความดันคุณเป็นเบาหวาน คุณอยากหายขาดด้วยนะ ต้องระวังอาหารเช้าอย่างที่หนึ่งเลยนะครับ หลายคนชอบกินมาก แล้วก็เข้าใจผิดสุดๆเลยนะครับ เพราะว่าโดนการตลาดหลอกนะ ระวังเลยคือซีเรียลคอร์นเฟลกคืออะไรครับ ก็คือแป้งข้าวโพดที่ผ่านขบวนการแบบ ultra process แย่มากๆ กินเข้าไปแล้วเนี่ยกระตุ้นให้น้ำตาลในเลือดพุ่งชูดเลย แล้วคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยสิ่งที่คุณต้องระวังคือแป้งข้าวโพดผ่านกรรมวิธี ถ้าคุณจะกินจริงๆ เปลี่ยนไปเป็นพวกนี้ดีกว่ามูซิลี่แท้นะครับหรือจะเป็น raw oat แล้วก็ gluten free ด้วย ระวังให้ดีนะครับ คนที่เป็นเบาหวานแล้วยังติดกินซีเรียลแบบนี้อยู่ น้ำตาลในเลือดคุณลงช้ามากๆ คุณจะเสี่ยงเป็นมือเท้าชา ถ้าคุณกินไม่หยุดนะ จนน้ำตาลสะสมคุณมันสูงมากๆ พอน้ำตาลในเลือดสะสมหรือ เอ วัน ซี ของคุณมันสูงมากๆเนี่ยเส้นประสาทของคุณก็จะเริ่มอักเสบครับ เลือดไปเลี้ยงเส้นประสาทได้ไม่ดีครับ คุณก็จะมีอาการอะไรครับ ชา สัมผัสอะไรไม่ค่อยได้ อ่อนแรง อ่อนเพลีย ไม่มีแรง อันเนี้ยคุณอาจจะขาดหลายสารอาหารเลยนะครับ อันที่สอง อาหารต้องห้ามที่คนอ้วนคนเป็นเบาหวานห้ามกินเลย ถ้าอยากจะผอมเร็วๆนะครับ เค้กเบเกอรี่บราวนี่ตัวแย่สุดๆเลยนะครับหนึ่งเลยสารอาหารแทบไม่มี มีแต่น้ำตาล มีแต่ไขมันเทียม แล้วก็ไม่มีวิตามินอะไรเลย กากใยก็ไม่มี ไม่อิ่มด้วย แถมกระตุ้นให้ไขมันอุดตันในเลือดนะครับ ดังนั้นถ้าคุณเป็นเบาหวานหรือคุณอ้วนคุณเป็นความดันเบเกอรี่มันก็คือน้ำตาลและไขมันเลวดีๆ นั่นเองนะครับ ดังนั้นตัดได้ตัดนะครับ ถ้าคุณจะกินกินอะไรดีนะครับ กินไข่นะครับ น้ำอันที่สามต้องห้ามนะ ถ้าคุณอ้วนเป็นความดันเป็นเบาหวานแล้วไม่ควรกินเลย หรือว่าถ้าคุณอยากจะอายุยืนยืนยาวๆ อยากจะหน้าเด็กๆนะครับ สิ่งที่คุณห้ามเลยก็คือน้ำผลไม้นะครับ น้ำผลไม้เนี่ยเหมือนคุณกำลังดื่มสารพิษเข้าไปตรงๆเลยนะ น้ำผลไม้เท่ากับสารพิษ น้ำผลไม้เท่ากับน้ำตาลอุดตัน น้ำตาลเนี่ยมันจะทำให้หลอดเลือดคุณแข็งตัวได้ง่ายขึ้น ถ้าเกิดมันหลงเหลืออยู่เยอะทำให้หลอดเลือดคุณอักเสบทำให้ไขมันไปพอกตับทำให้ยูริกขึ้นเอาเป็นเกาต์อีก ไตคุณต้องทำงานหนักในการกรองน้ำตาลที่หลงเหลือออกมาอีก ไตคุณก็จะเสื่อมอีก เบาหวานคุณก็จะขึ้นแน่นอน ผมมีคนไข้เนี่ยนะครับที่เป็นเบาหวานนะ แล้วก็ชอบดื่มน้ำส้มมากเลยนะครับ มาตรวจกับหมอโอ๊คนะครับ มาดูแลกับผมเป็นระยะเวลาน่าจะเกินครึ่งปีแล้ว จนตอนนี้เขาหายเลยนะครับ เนี่ยผมให้เขาลดน้ำหวาน ลดน้ำผลไม้ ลดขนมปังนะ ใครยังติดนมน้ำผลไม้ขนมปัง พยายามลดแล้วชีวิตคุณจะยืนยาวและหน้าเด็กแน่นอน อันที่สี่ที่ไม่ควรเลยก็คือนมวัวนะครับ ใครยังคิดว่าแคลเซียมจากนมวัวดีอยู่ อันนี้เป็นความเชื่อที่ผิด เป็นความเชื่อเก่าที่ผิดที่เอาที่อุตสาหกรรมนมเขาตีการตลาดมาบอกเราว่าเราต้องดื่มนม จริงๆแล้วแคลเซียมเนี่ยคุณสามารถหาได้จากผักใบเขียว ปลาซิวปลาสร้อยเปลือกกุ้งนะครับ หาได้จากผักงานะครับถ้าคุณยังชอบดื่มนมอยู่เนี่ยคุณลองสังเกตดูว่าคุณท้องอืดท้องเฟ้อตดมวนท้องอะไรอย่างนี้ไหมนะครับ คือคุณไม่มีแลคเตสแล้วคุณก็อืดนะครับ เป็นสิว ปวดข้อนะครับนอนไม่หลับอ่อนเพลีย ขับถ่ายไม่ดี เป็นกรดไหลย้อนนะครับอาจจะมาจากนมทำให้คุณมีภาวะลำไส้รั่วได้อยู่นะครับดังนั้นนมเนี่ยเป็นเครื่องดื่มที่ผมไม่แนะนำถ้าอยากได้แคลเซียมเนาะวิตามิน ดี สาม จากเห็ดวิตามิน เค สอง จากถั่วหมัก และแคลเซียมธรรมชาติจากผักใบเขียว หรืองาดำงาขาว เอาแบบนี้นมไม่ต้องนะครับอาหารอันที่ห้านะครับคนที่เป็นโรคอ้วนเบาหวานความดัน ถ้าอยากหายเร็วๆระวังเลยนะครับสิ่งนั้นก็คือนมเปรี้ยวหรือว่าโยเกิร์ตสำเร็จรูปที่มีรสหวาน หรือว่าโยเกิร์ตครีมครีมคนที่เป็นเบาหวานความดันโรคอ้วน ระวังให้ดีเลย เพราะมันมีแต่น้ำตาลนมเปรี้ยวด้วยนะครับถ้าอยากจะได้เรื่องขับถ่ายนะครับหมอมีสูตรการเลือกโยเกิร์ตอยู่นะเลือกโยเกิร์ตยังไงผมมี criteria ประมาณ ห้า ข้อนะครับใครอยากได้ก็พิมพ์ว่าโยเกิร์ตแต่ถ้าจะให้ดีเลยนะ คุณไปเสริมโปรไบโอติกส์เลยครับที่มีเชื้ออย่างน้อย หมื่น ล้านตัวขึ้นไปนะครับของโมกเนี่ยจะมีประมาณ หนึ่งแสนล้านตัว ใครเป็นกรดไหลย้อนท้องอืดท้องผูกกินก่อนนอน อย่าไปกินพร้อมกับมื้ออาหารนะครับใครอยากได้สูตรโปรไบโอติกพิมพ์ว่าสนใจเชื้อนะครับหรือพิมพ์ว่าโปรนะครับอันสุดท้ายอันนี้คือแบบต้องห้ามเลยทุกคนแย่มากอันตรายขั้นสุด ใครที่อ้วนเป็นเบาหวานเป็นความดัน หรือเป็นไขมันพอกตับนะครับสิ่งที่คุณห้ามกินเลยนะครับคืออันนี้ปาท่องโก๋ทอดปาท่องโก๋จิ้มนมข้นหวานนะครับเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับเพราะมันมีอะไรแป้งน้ำมันทอดเผลอๆเป็นน้ำมันทอดซ้ำอันนี้เป็น recipe for early death นะครับหรือว่าเป็นสูตรเร่งตายเร็ว ใครที่ชอบกินปาท่องโก๋ทอดซาลาเปาทอด ขนมปังทอด แล้วก็จิ้มกับนมข้นแบบนี้คุณระวังให้ดีเลยหนึ่งคุณจะแก่เร็ว เพราะน้ำตาลเนี่ยมันจะไปเกาะตามคอลลาเจนคุณ และน้ำตาลที่คุณกินเข้าไป มันจะลดการดูดซึมวิตามินซีอีกด้วย นอกจากนั้นคุณยังได้น้ำมันพืชทอดซ้ำเข้าไปอีกนะครับน้ำมันพืชทอดซ้ำเนี่ยทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดคุณสูงล้านเปอร์เซ็นต์ดังนั้นระวังให้ดีๆเลย เรื่องของน้ำมันพืชทอดซ้ำน้ำตาล แป้ง แล้วก็แป้งทอดซ้ำเนี่ยแย่มากๆเลยนะครับใครที่เป็นเบาหวานใครที่ชาใครที่เป็นความดันนะครับถ้าจะให้ดีนะครับหมออยากจะแนะนำเพื่อนๆแบบนี้นะซีเรียลของผมนะผมจะกินสลัดมะกอกใส่เห็ดแล้วก็มีปลาแซลมอน หรือมีปลาธรรมชาติด้วย คุณจะได้ทั้งกากใยวิตามินดีจากเห็ดนะครับคุณจะได้ทั้งสารชะลอวัยจากมะกอกคุณจะได้ทั้งกรดโอเลอิกจากมะกอกคุณจะได้ทั้งสารดีๆนะครับที่มีอยู่ในมะกอกมีอยู่ในผักมีอยู่ในเห็ดแล้วถ้าจะให้ดีนะ คุณต้องเพิ่มไข่ไปด้วยนะครับไข่แดงมีวิตามิน บี รวมเยอะ เรื่องของวิตามินนะครับผมบอกงี้ว่ากินจากอาหารธรรมชาติดีที่สุดนะครับไม่ใช่อาหารธรรมชาติกินห่วยแตกแต่ฉันไปพึ่งอาหารเสริมอย่างเดียว แบบนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับแต่ผมแนะนำเลยนะ ให้คุณกินคู่กันนะครับก็คือทั้งอาหารธรรมชาติและอาหารเสริมกินคู่กัน ถ้าใครอยากจะได้สูตรอาหารเสริมนะสี่ตัวที่คุณต้องกินนะครับหนึ่ง ดี สาม เค สอง นะครับเพื่อนๆขอดูสูตรได้พิมพ์ว่า ดี เค สอง วิตามิน B รวมจะทำให้คุณไม่ชา พิมพ์ว่าวิตามิน B สาม เรื่องของแมกนีเซียม พิมพ์ว่าแมกนีเซียม แล้วก็สี่ โคเอนไซม์ คิว สิบ พิมพ์ว่าโค คิว สิบ นะครับ ถ้าไลฟ์นี้เป็นประโยชน์ฝากแชร์ด้วย ให้ครอบครัวให้เพื่อนๆมีความรู้เรื่องการรักษาโรคด้วยอาหาร การรักษาโรคแบบธรรมชาติ การลดความอ้วนแบบไม่ใช้ยานะครับ แต่ถ้าใครที่อยากจะมาลุยไปด้วยกันนะครับ ใครที่จริงจังกับการรักษาโรคแบบไม่ใช้ยา ก็มาลุยกับโมกได้ใน วี ไอ พี Club นะครับสำหรับคนที่อยากจะสุขภาพดีแบบไม่ต้องกินยาไปจนตาย อยากจะหายจากโรคเรื้อรัง อยากจะชะลอวัยแบบไม่ใช้มีดหมอ ก็มาลุยไปด้วยกันได้ใน Six Pack Doctor Master Class นะครับสำหรับคนที่จริงจังเท่านั้นนะครับ ก็พิมพ์ว่าสนใจ วี ไอ พี ถ้าได้ประโยชน์ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ